สวัสดีจ้า วันนี้วันดีจ้ะ ฤกษ์งามยามดีอัดคลิปกินข้าว ญ้อนว่าเมื่อคืนงัวออกลูกค่ะทุกคน ได้น้องงัวมา ปกติคลิปอยู่ช่องนี้ก็จะเป็นคลิปบ้านบ้านเนาะค่ะเนาะ เบิ่งปลาเบิ่งงัว มื้อนี้ได้น้องงัวมาก็เลยสิมาชวนพี่น้องกินข้าว นี่ มื้อนี้กินส่ำนี้ก่อน น้องงัวจิ้มแจ่ว กินกับผัก เนี่ย ผักบ้านบ้านบ้านเราเอง มาลองชิมนำกันจ้ะ อันนี้ก็ข้าวเหนียวใหม่ ข้าวเหนียวใหม่เฮ็ดเองนี่ล่ะจ้า อยู่ไร่อยู่นาเรากินข้าวกับน้องงัวกับแจ่วพริกดิบ ชิมเบิ่งก่อนแซ่บบ่ อืม อันนี้น้ำซุป กินรองคอจ้ะ กินผู้เดียวเลยค่ะมื้อนี้ พ่อกับแม่ไปเบิ่งกีฬา เด็กน้อย ช่วงนี้เด็กน้อยแข่งกีฬาของโรงเรียนมัธ ประถมจ้ะ ประถม มัธยมต้น เขาแข่งกีฬากัน เอาไว้ส่ำนี้ก่อน กินเบิดหลายหลายมันสิแน่น เอาไว้พอกินเบิด คันซั้นถ้าจกไปเรื่อยบ่เซาเป็นเดะค่ะเนาะ แม่นบ่คะ ข้าวเหนียวใหม่กับน้องงัวแนวแซ่บ มาเด้อจ้า อันนี้คือช่อง อ่า ทุ่งนาสร้างรายได้เด้อจ้าเด้อ เกี่ยวกับชีวิตบ้านบ้านนอกเรานี่ล่ะจ้ะ เลี้ยงงัว เลี้ยงปลา เฮ็ดข้าว ปลูกผักขาย อืม อืม แซ่บ คำตอนใหญ่โพด ข้าวเหนียวจิ้มพริกดิบ อืม กินผักนำค่ะ ผักปลูกเองค่ะ แม่ปลูก ข้าวเหนียวใหม่ หอมจ้ะ ได้ยินเสียงบ่จ้ะ อยู่ไกลไปบ่ ข้าวเหนียวใหม่ต้องเอามาไว้ในจานค่ะ คันซั้นสิกินเพลิน กินแซ่บกินนัวกินเพลิน บัดยามถึงเวลาอิ่มบ่รู้ตัว แน่น กินได้เรื่อยเรื่อย เอามาไว้ส่ำนี้ก่อน มาแล้วอยากกินเพิ่มจั่งกิน อันนี้ถ่ายอยู่ทุ่งนาเลยค่ะเนี่ย บ้านอยู่ทุ่งนา มีบ้าน ไว้บ่อปลา ไว้จะนอนเฝ้าปลา อืม ผู้ใดมักเนื้อวัวก็สิว่าแซ่บ ผู้ใดบ่มักวัวก็สิว่าคาว แต่ถ้าคนมักก็หอม โดนโดนได้กินเที่ยจ้ะ อันนี้เอาไว้ท่าอ่อมสู่กันกินแลงนี้อีก ออกมื้อคืนนี้จะได้ตัวผู้ <laughs> อยู่นี่หมานแต่ตัวผู้เลยอะ มีวัวสี่แม่ ออกแต่ตัวผู้ บ่ได้ตัวแม่ บ่ได้แพร่พันธุ์จักเที่ย วัวคอกข้างข้างกัน ออกมาได้แต่ตัวแม่ อืม กินกับบักแตง กินกับผัก แก้เลี่ยน แต่มันก็บ่เลี่ยน ถ้าคนมักกิน แต่ว่าเราก็ชอบกินผักนะ ก็กินผักด้วย หาข้าวมานั่งกินพร้อมกันเด้อจ้า ผู้ใดอยู่ห้องเฮ็ดงานผู้เดียว บ่มีหมู่กินข้าวก็เปิดเบิ่ง ถ้าอยู่บ้านปีใหม่ มีคนอยู่บ้านก็ถามเขาเจ้าผู้ใดมีงัวออกลูกช่วงนี้ ซื้อไว้ท่าแหน่อยากกินน่องงัวว่าซี้ กลับบ้านปีใหม่อยากกินน่องงัวลวกจิ้มว่าซี้ โทรไปบอกอีแม่เด้อจ้ะเด้อ <laughs> มันมีเดะ เหมือนลูกเต้าเลาอยู่กรุงเทพแหมจั่งซี้เนาะ บ่รู้ว่างัวเราท้อง เลาก็บ่ได้ว่าจองดอกหวา เลาก็ว่า ถ้ามีน่องงัวจ่งไว้ให้แหน่เด้อ ลูกสิมาจากกรุงเทพปีใหม่ ปีนี้ได้กินน่องงัวสามเที่ยนี้ล่ะจ้ะ แต่หัวแต่ได้ฤกษ์ถ่ายคลิปให้พี่น้อง ได้ฤกษ์ถ่ายคลิปชวนหมู่กินข้าว ชวนเพื่อนกินข้าวด้วยกันนะคะ ผสมกับ มีข้าวเหนียวใหม่จ้ะ กินข้าวเหนียวใหม่กับน่องงัว จิ้มแจ่วแซ่บจ้ะ คาวเดียว อืม อืม ข้าวติดมือ น้ำซุปก็ปรุงแล้วค่ะ